ธาตุลมช่วงนี้มีปัญหาหนักอกหนักใจมีเรื่องทุกข์ใจ สาหัส เยอะเลยไปทางไหนก็ไม่ได้ เยอะอะคืออารมณ์แบบว่าหนักแล้วก็เยอะแล้วก็พูดอะไรกับใครไม่ได้เลยอยากจะถึงขั้นที่พูดว่าอยากจะกรีดร้องออกมาดังๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูซิเป็นอะไรมั่ง อยากจะหนี ตอนนี้นะอยากจะหนีออกจากสภาวะการนี้อยากจะหนีออกไปจากโลกนี้จุดนี้หรือ สังคมนี้เอาตามตรงยังไม่ได้ถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายใช่ไหม ดูจากไพ่แล้วคือไม่ไหวแล้วอะกับ ภาวะณตอนนี้หนักจริงๆนะภาวะหนักมากไม่รู้ว่าหนักอะไรนะครับผมรู้แต่ว่า เอาตัวเองไม่ไหวแล้วคือคุมตัวเองไม่ได้แล้วคุมเก็บคุมคือไม่เอาแล้วอะคือใช้คำว่าไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ขอ ใช้คำพูดว่าสาปส่งกับเรื่องพวกนี้ได้ไหมสาปส่งแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไรไม่คืออย่างเงี้ยจ้ะไม่ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ขออย่างเดียวคือขอหลุดพ้น ขอไปจากจุดนี้ขอไปจากตรงนี้คือเหมือนในหนังเลยอะ เห็นหน้าใครที่มันอารมณ์แบบไม่ชอบแล้วอยากจะกรี๊ดร้องเราจะวิ่งหนีคือท่านอะเปรียบเสมือนจุดนี้เลยเหมือนกัน นะครับผม เป็นเหมือนกัน ไม่เอาไม่ไหวไม่ได้ คือถ้าเกลียดก็ใช้คำว่าเกลียดเข้าไส้เลยเนาะแต่ ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งวู่วามเรามาเจอไพ่นี้แล้วนะครับผมไพ่บอกว่าใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมันมีทางไปเดี๋ยวมีแสงสว่างในหัวใจ แสงสว่างนี้จะพาให้เราหลุดมีความสุขมีความฮึกเหิมอยู่ในหัวอกหัวใจว่ากูรอดแล้วอะไรประมาณนี้ นะใจเย็นๆอย่าเพิ่ง หนี อย่าเพิ่งหามีดหรือของแหลมแทงสวนไป พี่สนเข้าใจอารมณ์นี้เราใจเย็นนิดนึงข่มไว้นะข่ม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 ใช้คำพูดนี้แล้วใจเย็นๆมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดทางออกที่ฉลาดที่สุดมีจ้ะมีคนช่วยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอาเป็นว่ามีเทวดา ใช้คำพูดว่าเทวดาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการงมงายเกินไป มีทางออกที่สวยงามรอคุณอยู่นะครับ นะ ตอนนี้นะเดี๋ยวมันจะพาคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมเราจะพูดบนพื้นฐานของความเป็นจริงเราจะไม่อ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาหรือ เขาเรียกว่า เทพเจ้าหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะพี่สนเข้าใจ คนกำลังตกนรกหกเหวอะมันจะมองไม่ออกเลยว่าเทวดาองค์ไหนจะมาช่วยจะมองไม่ออกเลยว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะช่วยเราได้ไหมเอาเป็นว่าเราตั้งสติก่อน แล้วเราค่อยๆคลี่คลายไปทีละนิดทีละนิดได้บ้างก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน เพราะว่าอารมณ์นี้ใครก็ช่วยเราไม่ได้เราต้องตั้งสติเราต้อง ตั้งหลักตัวเองให้ได้ก่อนพอเราตั้งหลักตัวเองได้ปุ๊บมันก็จะมีแสงแล้วเราค่อยๆคิดทีละเล็กทีละน้อยต่อจากนั้นนี่ไง ฟึบเลย สดใสเลย นะครับผมต่อจากนี้ไปคือสดใสเลยนะครับผมเราคิดทบทวนเราตั้งสติตั้งหลักตัวเองให้ได้นะครับผม ยากแค่ไหนก็ ต้องทำพี่สนเป็นกำลังใจให้เพราะพี่สนก็เข้าใจอารมณ์นั้นดียากก็ต้องทำถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครช่วยเราได้เพราะเอาตามตรงพ่อแม่ก็ช่วยเราไม่ได้นะครับ ดีไม่ดีเราอาจจะเป็น คนช่วยพวกเขาด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเราตั้งตัวไว้ต่อจากนี้ไปนะครับผมต่อจากนี้ไปตั้งปณิธานไว้เลยว่าฉันจะรอดฉันจะเด่นฉันจะดังฉันต้องรอดฉันต้องรอดฉันต้องรอดฉันจะไม่ตายฉันจะไม่ตายท่องไว้เพราะโอกาสสูงมากที่เราจะประสบความสำเร็จและก้าวออกจากหลุมดำนี้ได้มีโอกาสสูง ใช้คำพูดนี้นะมีโอกาสสูงมีโอกาสที่เราจะหลุดออกจากหลุมดำ นะครับผมเห็นไหมเนี่ย มีคนช่วย มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งดึงเราขึ้นมาจากหลุมดำแล้วเราก็ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งฉะนั้นจุดนี้เราไม่ต้องหวังว่าลืมตาอ้าปากหรือ หายใจบริสุทธิ์อย่าเพิ่งเอาแค่ ก้าวออกมาจากปมนั้นก่อนก้าวออกมาจากโคลนตมนั้นให้ได้ก่อนนะครับผมพอก้าวออกจากอันนั้นมาได้ปุ๊บแล้วเราค่อยไปตั้งหลักใหม่นะครับผมแล้วค่อยตั้งหลักหาน้ำสะอาดหาแหล่งน้ำชำระล้างหาลมเย็นๆหายใจเข้าปอดให้มันมีแรงเราค่อยว่ากันใหม่นะครับผมไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสไปต่อได้เยอะมากแล้วก็โอกาสของคุณสูงมากแล้วก็มีคุณอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีแรงขับเคลื่อนในหัวอกหัวใจอ่ะสูง พี่สนจะไม่ใช้คำว่า มีแรงขับเคลื่อนภายในจิตนะ มันอาจจะไม่เห็นหัวอกหัวใจสูงนะครับผมต้องผ่านต้องได้ต้องเป็นต้องไปต้องมีต้องกินแล้วก็ต้องอิ่ม คุณพูดอย่างนี้ นะครับผม ไพ่ก็บอกมาเหมือนกัน ไพ่ก็พูดมาเหมือนกันคุณต้องได้ต้องมีต้องกินต้องอิ่มต้องไปต้องเป็นต้องคือ เหมือนคนอื่นเขาคุณทำได้นะครับผมคุณทำได้เห็นไหม เห็นไหมคุณทำได้แล้วพอคุณทำได้ปุ๊บ เขาเรียกว่า ไม่ต้องแคร์ใครเลยคนข้างหลังเขาจะว่ายังไงช่างมันเราจะเอาเฉพาะคนที่เราต้องห่วงใยคนที่เราต้องดูแลเท่านั้น คุณเองก็เหมือนกันนายไพ่บอกว่าต่อจากนี้ไปใครที่ทำอะไรเราไว้หรืออันนี้พี่สมไม่ได้พูดแบบอาฆาตมาดแค้นนะ เรามีบทเรียนมาแล้วเราต่อสู้กันไปแล้วเราจะต้องเอาอะไรแล้วตอนนี้คือมันประเมินว่าร่อนตะกอนร่อนแล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดคุณก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันร่อนเอาโคลนตมออกเอาขยะออกแล้วเอาสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดในชีวิตไว้นะครับผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันคุณจะต้องไปดูแลคน ของคุณ คนของคุณ คืออะไรไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกอะไรว่าไป นะไพ่ไม่ได้บอกว่าการเงินคุณเป็นยังไงความรักคุณเป็นยังไงการงานคุณเป็นยังไงไพ่ไม่ได้บอกไพ่บอกแต่โดยรวมว่าตอนนี้คุณเปรียบเสมือนว่าคนที่ตกอยู่ในโคลนตมหายใจก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้คือ ยิ่งอยู่ยิ่งจนยิ่งอายุสั้นใช้คำพูดนี้พอเรานิ่งพอเรารู้ปุ๊บเรานิ่งพอนิ่งปุ๊บเราค่อยๆร่อนตัวเองออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยจนหาที่มายืนบนพื้นโลกได้ให้มันจุด ยืนให้ได้พอยืนได้ปุ๊บเราไปหาแหล่งน้ำชำระกายชำระใจชำระปัญหาพอชำระนั้นปุ๊บมันก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นในตัวเราทันทีสมองคิดได้มือมีแรงเท้ามีแรงทุกอย่างมีแรงมีโอกาสแล้วก็ทำพอคุณได้ทำปุ๊บคุณก็จะพร้อมเหมือนเดิมดีกว่าเดิมด้วยงานก็ดีกว่าเดิมเงินก็ดีกว่าเดิมสถานะก็ดีกว่าเดิมความเข้มแข็งคุณมีวัคซีนมาแล้วคุณแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งมากกว่าเดิมแล้วก็ที่แน่ๆคือคุณไม่อดตายคุณพร้อมที่จะดูแลคนนู้นคนนี้ได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิมด้วยนะครับผมโอกาสมาแล้วนะไพ่บอกว่าโอกาสมาแล้ว โอกาสต่อจากนี้ไปมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ดูแลบริหารโอกาสของเราไปนะครับผม นะต่อจากนี้ไปโอกาสมาแล้วทำเลยจากงานจากเงินจากอะไรก็ว่าไปนะ นะครับผมโอกาสมาแล้วจริงๆนะไพ่บอกมาแล้วนะครับผมต่อจากนี้ไปทำเลยครับผมอยากทำเลยทำในตามที่คิดอยากทำทำในสิ่งที่เราพอทำเรามีแรงทำนะครับผมคุณเป็นคนฉลาดว่าอะไรควรทำอะไรควรพักทำได้แค่ไหนคุณทำทำไม่ได้คุณก็พักไว้ก่อนนะครับผมเห็นไหมไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสแล้วนะครับผมแนะนำนิดนึงว่าควรรีบทำไอ้ที่ได้ก็ทำไอ้ที่ทำได้ก็ทำไอ้ที่ทำไม่ได้ก็พักไว้ก่อนนะครับผมแต่เป้าหมายคุณชัดเจนละต่อจากนี้ไปใช้คำพูดว่า โอ้ หมดทุกข์หมดโศกกันสักทีนะ นะครับ เห็นไหม จริงๆนะหมดทุกข์หมดโศกกันสักที ต่อจากนี้ไปทำเลยมีโอกาสแล้วทำได้ แต่ก่อนไม่มีคนช่วยใช่ไหมต่อจากนี้ไปคือมันคิดได้มันปิ๊งขึ้นมาแล้วมันจะทำแล้วมันก็จะโอกาสมันก็มาสมองสดชื่นปลอดโปร่งจะเห็นไหม นี่ เอาเป็นว่าทั้งงานทั้งเงินทั้งการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะต่อจากนี้ไป เฮ้ย อะไรเงี้ย คำว่าถอนหายใจออกดังเฮ้ยมันหมดแล้วความทุกข์ความกังวลสมองมันโปร่งใสขึ้นมามันมีออกซิเจนมันมีกำลังมันมีแรงมันมีพลังขับเคลื่อนฉะนั้นต่อจากนี้ไปขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพูดถึงความรักกันซิความรักคู่รักหรืออะไรอย่างเงี้ย คนรักคู่รักใช้คำพูดว่า กลมกล่อมใช้คำพูดว่ารักกันกลมกล่อมรักกันดีรักกันแน่นแฟ้นรักกันแบบ เขาเรียกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีความสุขมีความสดชื่น มีความอ่อนโยนใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับผม มีแอบมีคนอิจฉาอยากมีอยากเป็นอยากเหมือนคู่ของคุณอยากแย่งของของคุณก็มีนะเพราะว่าบริบทแล้วก็คือคุณ ก็เป็นคนรักด้วยคู่รักด้วย การแสดงออกด้วยบุคลิกมันดูดีมันดูมีเสน่ห์มันดูมีอะไรที่มันแบบน่าดึงดูดน่าสนใจของคนอื่นด้วยฉะนั้นคู่ของคุณก็เหมือนกัน เป็นที่ใช้คำพูดแบบนิยายรักโรแมนติกเป็นที่ต้องตาต้องใจของ คน หลายๆคนอยากจะมามีส่วนร่วมอยากจะแย่งอยากจะยื้อแยกคุณออกไปเป็นของคนของเขาเหล่านั้นใช้คำพูดนี้นะครับผมเพราะว่าดูดีคู่ของคุณเนี่ยก็ใช้คำพูดว่ามีบริบทที่อ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลอะไรก็ว่าไปไอ้ที่มันโรแมนติกไอ้ที่มันดูดีไอ้ที่มันดีๆคือคู่ของคุณนั่นแหละนะจนทำให้คนอื่นแอบ อยากมาเป็นส่วนหนึ่ง นะคิดอย่างนี้